ทางวิศวกรก็จะมาใช้โปรแกรม CCT Truss ในการวิเคราะห์โครงสร้าง truss กันนะครับ โดยที่เราจะไปเปรียบเทียบกับโปรแกรม Cvent Frame ซึ่งเป็นการวิเคราะห์โครงสร้างคนละแบบกันนะครับ เนื่องจากโครงสร้าง frame เนี่ยเราจะสนใจในshear force กับ bending moment ในขณะที่โครงสร้าง truss เนี่ยเราจะสนใจแค่แรงภายในชิ้นส่วนนะครับสองโปรแกรมนี้จะสนใจคนละอย่างกันเนื่องจากโครงสร้าง frame เนี่ยรับโมเมนต์ดัดด้วยนะครับ ก็เราจะมาลองดูกันว่าค่าที่ได้จากโปรแกรม Cvent Frame เนี่ยจะตรงกับ Cvent Truss กันหรือเปล่าCCT Truss กันหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มแรกเนี่ย โจทย์ก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ป้อนข้อมูลกัน ก็จะไปไวๆนะครับ จุดต่อ9การจุดต่อก็เป็น 5 0 10 15 5 5 15นะครับ จุดยึดหลังก็จะเป็น 1 1 1 1 ส่วนจะเป็น 0 4 4 6 5 1 5 6 3 5 3 สมบัติของวัสดุก็เป็นค่าคงที่นะครับ ก็ไม่ต้องปรับอะไร น้ำหนักบรรทุกที่จุดต่อก็จะมีที่จุด 5 หรือจุด E นะครับ ก็จะเป็น 1,000 กิโลหรือว่า 1 ตันนะครับ แล้วก็ที่จุด 3 ลบ 2,500 กิโลหรือว่า 2.5 ตันนะครับ ก็ประมวลผลเลย เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะมาดูแรงปฏิกิริยาก่อนนะครับ ว่าตรงกับเฉลยหรือเปล่า ก็จะพบว่าไปทางด้านซ้าย 1.667 ตันนะครับ ก็จะตรงตามเฉลย แล้วก็แรงภายในชิ้นส่วน อันนี้ก็จะเป็นค่าที่เราไปเปรียบเทียบนะครับ ก็เราก็ไปวิเคราะห์ในโปรแกรม Cvent Frame กันว่าได้ค่าเท่าไหร่ Control Data 651 ตันเมตรนะครับ แล้วก็ coordinate ก็เป็น 50 15 5 5 15 นะครับ ก็จะเหมือนการใส่ข้อมูลใน CCT Truss เลย Total Load ก็จะเป็น 1 1 1 จุด4ก็จะเป็น 1 1 1 กันนะครับเนื่องจากเป็น fix เหมือนกัน แล้วก็การเชื่อมของชิ้นส่วนนะครับ ก็จะเหมือนกันเลย 51525363 โอเคนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น Material Property ก็เป็นค่าคงตัวนะครับ Lateral Load ก็จะมีที่จุด 5 หรือจุด E นะครับ 1 ตันทิศทางบวกนะครับ แล้วก็ที่จุด 3 เป็นลบ 2,000 เอ้ยลบ 2.5 ตันนะครับ ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วเราก็มากดวิเคราะห์กันนะครับ แล้วก็ขั้นแรกเนี่ยไปที่ overall ก่อนนะครับ จะเห็นว่า Civet Frame เนี่ยจะโชว์bending moment shear force ที่การวิเคราะห์ truss เนี่ยไม่ต้องการนะครับ โดยที่ truss เนี่ยเราจะดูแค่แรงภายในชิ้นส่วน เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูที่ตัวของ axial force หรือแรงภายในกันนะครับ ก็เรามาเทียบกับโปรแกรม CCT Truss กันดู จะพบว่ามีค่าไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากค่าแรงภายในลบมากสุดในโปรแกรม Truss เป็น 2,828 ส่วนในโปรแกรม Civet Frame เนี่ยจะได้ลบ 2,805 ค่าบวกเป็น 1,987 ใน Truss เป็น 2,000 นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่ยังไม่ถูกต้องนะครับในโปรแกรม Civet Frame วิธีการที่จะทำให้ถูกต้องเนี่ย ก็คือเราต้องไปที่ Material Property แล้วก็ทำการ release moment นะครับ การ release moment คืออะไร คือการที่ทำให้ค่า I เนี่ยเข้าใกล้ศูนย์มากที่สุดที่เป็นไปได้นะครับ เราก็จะเป็นทำให้เป็น 1 e ติดกำลังติดลบ 10 นะครับ ก็จะมาดูว่าเป็นยังไง ก็ไปที่ process analyze นะครับ แล้วก็ไปที่ก็อยู่ในนี้นะครับ ก็เป็น 2,000 กับลบ 2,828 แล้ว ก็จะตรงกับค่า CCT Truss แล้วนะครับ ก็จะไปดูที่ overall กัน จะเห็นว่าค่าเนี่ยจะเป็นศูนย์หมดแล้วครับ จะไม่เกิดโมเมนต์เกิดขึ้นแล้ว ที่โปรแกรม Civet Frame นะครับ ก็วิธีการวิเคราะห์ในโปรแกรม Frame หรือโปรแกรมอื่นๆเนี่ยก็ต้องทำการ release moment นะครับ ถึงจะคำนวณในโปรแกรมในได้เหมือนในโปรแกรม Truss นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ